มแรกคือกันคิมวิกเตอร์ เด็กๆไปคิดเมนูกันมาแล้ว
ครับผม
มีพรสวรรค์ในการรังสรรค์เมนูหรือ create เมนูมากมายขนาดไหนจ๊ะ
โอ้ยถ้าเรื่องนี้ผมว่าต้องเป็นจานวิกเลยครับ
อ๋อจารย์วิก
ครับ มีหลายอย่าง
เราเป็นคนคิดเก่งถูกไหม
คิดไปเรื่อยครับ
อ่าหมายถึงเลื่อยได้ทางดีด้วยถูกไหม
ก็ใช่
อ้าวมันเลิศเลยล่ะนะครับเอาล่ะส่วนอีกหนึ่งทีมนะครับฝั่งนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยโชกุนกอดอองเล
อ่า
คิดมาแล้วจากบ้าน ดังนั้นวันนี้ไม่ยั้งเลยในการทำเมนู
ใช่ครับ
ยากไหมเมนูเราที่คิดมา
ง่ายมากครับ
เวอร์เอาอีก
ทุกคนสามารถดื่มตามกันได้ทำตามกันได้ที่บ้าน ไม่ครับเลย
สามารถทำตามกันได้เลย
ใช่ครับผม
นี่เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะว่าเมนูไหนเป็นของใครนะเพราะวันนี้เนี่ยเรามีชื่อเมนูกันออกมาแล้วล่ะแล้วเราก็ให้ทุกคนเนี่ยได้ทายกันไปแล้วทุกคนทายแล้วใช่ไหมทายแล้วว่าเมนูไหนใครเป็นคนทำเดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยเขาทำออกหนึ่ง อย่าแกล้งเพื่อนกันอย่าแกล้งเพื่อนสิ
น้องวิกันอย่าแกล้งผมสิ
นับพร้อมกัน อุ้ย
โอ้โห
เลยนะ
พี่ออสเริ่มแล้วพี่ออสเริ่มเลย พร้อมนะทุกคนนับพร้อมกันนะหนึ่งสองเริ่มครับ และตอนนี้นะครับทุกคนนะมุ่งไปหยิบ
โอ้ โอ้ god โอ้โอ้
วัตถุดิบของตัวเองนะครับเอาให้ถูกนะ
อ๋อคือ
ถูกเปล่า
ใช่
เอาตรงนี้เลยเหรอ
สูตรอยู่ตรงนู้น
ทุกคนเอาไปทำตรงนู้นเอาไปทำตรงนู้น
ต้องไปทำตรงนู้น ใครแอบทำตรงนั้นผิดกฎกติกานะ
ก็ทำซะพร้อมเลย
เอาไปทำตรงนู้น
ตกรอบ
ขอโทษครับ
แต่ว่าผมต้องทำตรงนี้อ่ะ
เอ
เฮ้ยคุณครูครับ
อ
คุณครูครับมีคนแกล้งเพื่อนผม
มองไม่เห็นสูตร
อ๋อ
ครับ
ของวิกเตอร์มีเครื่องปั่นขออนุญาต feel แบบทำด้านหลังเออนี่คิดมาเก๋มีเครื่องปั่นด้วย
ต้องรีบของผมของผมทีมเดียวกันทีมเดียวกัน
โอ้โห
อย่าลืมนะครับใครเอามาตั้งสามแก้วทีมไหนทำเสร็จก่อนจะเป็นผู้ชนะไป ตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นมีคนกรีดอองลีมีคนกรีดกรีดอะไรเมื่อกี้เราทำอะไร
เปิดขวดซีวิตครับ
อ่าเปิดท่าไหนไปเมื่อกี้ เออ โชกุน
คุณทำแบบไม่มองสูตรครับพี่อ๋อง
นี่อยากเราคิดเองเราจะมองทำไม
จริงด้วย
เข้าใจยัง
ใช่
ตาเราอะตาเราอย่าลุกลิกดิ
ใช่ครับ คุณคิดเองส่วนนี้ก็เลยไม่ต้องมองสูตรอะไรทั้งนั้นเลย
เออ
เตอร์
นี่ ก่อนเกิดอะไรขึ้นครับก่อน
นี่กำลังตีครีมชีสอยู่ครับ
อ่าของก่อนมีครีมชีสด้วย
ได้ครับ
รู้ใช่ไหมว่ามันเสียเวลา
อะไรครับ ทำไมฮะ
รู้ รู้ใช่ไหมมันเสียเวลาเนี่ย
เสียเวลาแต่มันต้องทำอะครับ
อ่าไม่เป็นไรสู้พี่สู้ อ่า
เราก็ต้องตีให้มันฟูด้วยครับ
อองลีเสร็จแล้วเหรอ
ใช่
วิกเตอร์เป็นไงบ้างลูก
ครับผมเอ่อ
หนูปั่นได้ไหมคะ
เดี๋ยวกำลังจะปั่นครับ ช่วยหน่อยดิช่วยหน่อยดิใครเสร็จแล้วช่วยหน่อยดิ โอเค
เออ ตรงนี้ แล้วทางนี้เป็นยังไงบ้าง
ผมเสร็จแล้วครับ แต่ว่าเดี๋ยวช่วยน้องวิกเตอร์ครับ
ของคิมเสร็จแล้ว ของคิมเสร็จแล้วน่ากลัวมากเลย เร็วมาก การยังไงการ
เหลือเหลือแต้มน้องใบนี่ก็เสร็จแล้วครับ
นี่เหลือแต้มตกแต่งนะครับ เหลือตกแต่ง บ้านนี้เป็นยังไงบ้าง บ้านนี้ใกล้ยัง บ้านนี้ใกล้ยัง บ้านนู้นเสร็จแล้วแก้วหนึ่งนะ
ครับ
เออ เป็นไงล่ะ เออ นี่ วางส้มปุ๊บ ส้มล้มปั๊บเลย เลิศ เลิศ เลิศเลย นี่ เออ นี่แหละ นี่แหละ เสร็จยัง
โอเค
เออ เสร็จแล้วหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้เสร็จแล้วหนึ่ง ฝั่งนี้ก็เสร็จแล้วหนึ่งนะครับ ลุ้นครับ ลุ้นครับ วิกเตอร์เป็นยังไงบ้าง วิกเตอร์เป็นยังไงบ้าง นี่ วิกเตอร์ยิ้มอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้นะครับ ทะเลาะกับเครื่องปั่นอยู่นะครับ วิกเตอร์ ลด วิกเตอร์ลดเลย วิกเตอร์ลดเลย อองลีอย่ามาแกล้งเขาลูก
ให้ผมดูความเรียบร้อยครับ
อ๋อ ดูความเรียบร้อย ไปดูทีมตัวเองค่ะ มาดูความเรียบร้อยทีมคนอื่นทำไมคะ
เฮ้ย
เออ ฝั่งนี้เสร็จไปแล้วหนึ่งแก้วนะครับ
แต่ฝั่งนี้เสร็จไปแล้วสองแก้วครับ
ฝั่งนู้นเสร็จไปสองแก้วแล้ว
และฝั่งนี้เสร็จไปแล้วสามแก้วครับ
แล้ว แล้ว เสร็จสามแก้วแล้ว
ผมวางก่อนนะครับเชฟ ผมวางมือแล้วครับ
วางมือแล้ว
คุณเขาเสร็จก่อนค่ะ
ผมก็เสร็จแล้วเมื่อกี้สามแก้ว
เอาแล้ว
เมื่อกี้เขายังตกแต่งอยู่เลย
ไม่ได้ตกแต่งครับ
งั้นต้อง
ไม่ใช่ คือคุณทำเสร็จหมดแล้วแต่มันมันตกก็เลยหยิบขึ้นมาเฉย
งั้นต้องถามเพื่อนซีของเราแล้วว่าทีมไหนเป็นทำผู้ทำเสร็จก่อน
ผมรู้เลยอ่ะ
นี่ดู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 
ผมรู้เลย
ไม่เขาชี้เราเพื่อนเขาชี้เราจริง
อ๋อที่เราใช่ไหม
ใครคิดว่า
โอเค อ้าว
ทีมอองลีก่อนโชกุนเสร็จก่อนยกมือครับ อ่า เป็นไง
เขายกเขายกแล้วเขาเหมือนอายเปล่าพี่หมายถึงว่า
อะไรนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนี้ป่ะครับ
งั้นเราต้องวัดด้วยเดซิเบลเสียงกรี๊ด
โอ้โห
เตรียมตัว ใครคิดว่าทีมอองลีโชกุนก่อนเสร็จก่อนกรี๊ดมาจ้ะ แกหยุดทุกคนหยุดทุกคน แกไม่ต้องกรี๊ดสิ
ช่วยกันครับ
ให้เขากรี๊ด
มีไมค์เรามีไมค์
เราเพื่อนซี้กันเราช่วยกันไง
เออเพื่อนสิช่วยกันกรี๊ดได้
ใช่ครับ
ไม่น่าเชื่อนะครับทำไปได้ถึง เจ็ดหมื่นแปดพัน เดซิเบลจ้ะ และด้านนี้นะครับ ใครคิดว่าทีมของ Victor Kim and Gun ทำเสร็จก่อนกรี๊ดครับ หยุดจ้ะ หยุดจ้ะ หยุด
เป็นคนเดียวเป็นคนเดียวกันกรีดอ่ะ
หยุด ฉันถามเธอตรงๆ เธออยู่ในเหตุการณ์เดียวกับฉันหรือเปล่า แต่ถ้ากรีดมาขนาดนี้ พี่พูดเลยนะ พี่พูดเลยนะทุกคน และนี่คือเวลาของการประกาศผลนะครับ จับมือกันครับ จับมือกันครับ จับมือเลย
เดี๋ยวก่อน ทำไมเหลี่ยมกันอย่างงี้
และทีมผู้ชนะ ได้แก่
โอ้ไม่ต้องลุ้นหรอก
เฮ้ยรู้จัก
เสมอกันจ้า เป็นไง
แล้วไปแล้วไป
เยี่ยมไปเลย
ได้ไหมล่ะ
เป็นไงอองลีพี่ออสเป็นไงบ้างครับ ผลการแข่งขันมันเสมอกัน พี่ออสรู้สึกไงบ้าง
โล่งใจครับ
เอาล่ะ เรียบร้อยนี่นี่ เออ เอาเลย เอาเลยเออ ก่อนลูกค้ามองก่อนลูกค้ามอง
ขอรอดผมขอรอดผมพี่
เออ ก่อนลูกค้ามอง ลูกค้ามอง เออ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
อ่า
อ่าเราทำได้ทุกอย่างอยู่แล้ว นี่นะครับ คิมหนูไปทำอะไรตรงนั้นลูก
เหมือนแอบขโมยขนม
แต่หลอดครับ
ป๊อปครั
เย้
บ
ใครตอบถูกบ้าง
ไม่ตอบถูกเหรอ
มีคนตอบถูกไหม
ผมมีคำถามครับ
คุณตอบถูกได้ยังไง
คิดว่าเป็นผมใช่ไหม
อ่า อ่า มีการสับขาหลอกกันนิดหน่อยนะ อ่า นะครับ ของพี่คิมนะครับ เมนูคือ Seaweed Orange Pop นั่นเองนะจ๊ะ ถัดมาจ้ะ พี่กรณ์ครับ
ครับผม
ของพี่กรณ์คืออะไรเฉลยให้แฟนๆ เพื่อนซีได้ชื่นใจหน่อย
ของก้อนเป็นเอ่อ
อุ้ยไม่เป็นไรหรอกลูกได้ทุกอย่างโอเค
ครับผม
เอาต่อน้องชาย
อ๋อใช่ครับของผมเป็นเลมอนแล้วก็มีครีมชีสแล้วก็มี
ครับ
crumble ครับผม
ครับผม ชื่อเมนูเพราะๆที่พี่กรณ์คิดส่งให้เรานะครับ คือ Seaweed Cutie Crumble
มี crumble ครับผม
ใครถูกไหมมีคนถูกเปล่าโอ้ยคนนี้ตอบถูกด้วยนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ
ครับ
ต่อไปจ้ะพี่โชกุนครับ
ครับ
ของพี่โชกุนเป็นเมนูอะไรครับ
อะไรนะครับ แป๊บนึงนะครับ
ไม่
ตอนนี้กำลังเกิด คุณไม่อยากให้เวทีเลอะ เราก็กำลังเช็ดทำความสะอาด
ไม่ โอเค ทุกอย่างโอเคนะลูกนะโอเคแล้วนะ
ครับผม ทุกอย่างโอเคแล้วครับผม ครับ
เป็นเด็กนักเรียนที่รักษาความสะอาดมาก
จริงด้วย
ทำได้ดีเหลือเกิน โชกุนครับ เมนูโชกุนชื่อว่าอะไรครับ
ชีวิตไทยคลาสครับ
นี่ มันประกอบไปด้วยอะไรบ้างตรงนั้นนะ
ในนี้จะประกอบไปด้วยวุ้นสามสีครับ แล้วก็จะประกอบไปด้วยซีวิตรส
เออ
orange สูตรไม่มีน้ำตาล
นี่ ครับ
แล้วก็จะประกอบไป
แล้วก็อะไรอีก
แล้วก็ประกอบไปด้วยที่มันตั้งชื่อว่า Thai Class ก็เพราะว่าเรามีชาไทย
อ่า
อยู่ในนี้ด้วย แล้วเราก็ตกแต่งด้วย orange หรือว่าส้ม
yeah yes
and mint หรือว่า
yeah
mint
เออ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่ามีการใส่ชาไทย
เพราะว่าครับ ลงไปในนี้ด้วยนะครับ
ยา นะครับและนี่คือเมนูของพี่โชกุนนะครับซีวิตไทยคลาสนั่นเองนะครับต่อครับพี่การครับของพี่การล่ะ
ครับของผมครับผมมีชื่อว่าซีวิตมัทฉะ smooth ครับผม
ครับมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
ประกอบไปด้วยอันดับแรกคือใส่บุกที่เป็นคริสตัลเข้าไปครับแล้วหลังจากนั้นเราก็เทซีวิตที่เป็นเลมอนแบบสูตรไม่มีน้ำตาลลงไปในขวดครับแล้วก็ตามด้วยมัทฉะครับผมประมาณ
ครับ ครับ โอเค จ้ะ
ห้าสิบถึงแปดสิบมิลลิลิตรประมาณนี้
โอเคนะครับก็กลายเป็นเมนูมัทฉะที่อร่อยมากๆเลยนะครับ
อร่อยมาก
พี่อองลีครับ
มาแล้วโอลีมามามา
มามา ชื่ออะไรนะของลี
ของอองลีชื่ออะไรนะลูก
มา
ทับทิม
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มามามาชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
อ๋อ
พูดพูด
ทับ
ชีวิตอะไร
ชีวิตทับทิม
อ๋อพี่รู้แล้ว
ครับ
ชื่อนี้ใช่ไหม
อ๋ออ๋อ อ๋อ
ซีวิต Purple Bloom
ได้ครับเจพอร์บลูม
ว้าว
ว้าว
นะครับพอดีเมื่อกี้ต้องรีเคี้ยวบุกอยู่ก็เลยพูดไม่ค่อย
จ้า ซีวิต Purple Bloom
ได้ครับ
มันประกอบไปด้วยอะไรบ้างในนี้
ประกอบไปด้วยอาจจะมี layer ครับจะแบ่ง layer ชัดเจนนะครับอย่างชั้นแรกเนี่ยครับจะเป็นบุก
จ้า จ้า
นะครับผมคือถ้าคุณดูดเข้าไปเนี่ยคุณจะได้ความกรุบ
เออ
นะครับผม layer ที่สองเนี่ยจะเป็นน้ำอัญชันครับผม
ครับ
ผสมกับน้ำอ่าทับทิม
ทับทิมซีวิตนะครับ
หอมมากนะครับผม
รสชาติเป็นไงดื่มไปแล้วมันเป็นไงหนึ่งสองสาม นี่
ใช่ครับตบท้ายกับนี่เลย จะมีเมล็ด ทับทิมจริงๆ
อันอันนี้ก็กินได้ อันนี้ก็กินได้นี่อันนี้เขาบอกอันนี้อร่อยอันนี้อันนี้
ไหนเพื่อน อันนี้ใช่ไหม
ได้อันนี้อันนี้
นี่นะครับ
นี่ครับ
อ่า
อะไร เฮ้ย
เท่ๆอ่ะ ทุกคนเคยดูอันนี้ไหมล่ะอนิเมะญี่ปุ่นที่เขาคาบดอกหญ้ากันอ่ะ
อ่า
อ๋อ
มันยังไงแล้วของเรามันยังไง
คล้ายๆกันนั่นแหละ พอเราคาบดอกมิ้น ดอกมิ้น
เออ
มันจะเติมความสดชื่นครับ
คล้ายๆกัน
อุ้ยเหลืออีกใบหนึ่งนี่ ว้าว
ว้าว เด็กนักเรียนสองคนนั้นอยู่ในความสงบด้วยลูกเออ แล้วมัน
กลืนเลยโอ้โห
เป็นไงเป็นไง
โอ้ว้าวฮาเลยล่ะ
เดี๋ยวก่อนอองลิกลืนไปเลยเหรอ
ยังครับยังอยู่
เอา
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้อยู่เก็บไว้ มายากลมายากล
ตกใจนึกว่าซนกลืนไปแล้วนะครับปิดท้ายพี่วิกเตอร์ไปปั่นมาด้วยเมนูของเราคืออะไรครับ
ของผมคือ Passion Fruit Smoothie Sunshine
ยา ซึ่งผิดชื่อด้วยนะ ผิดทั้งหมด
เป็นชื่อที่เขาคิดเอง เป็นชื่อที่เขารังสรรค์ขึ้นมา
พี่รู้ว่ามันมีหลายชื่อเขาลอกมาถูกไหม
เพราะผมเป็นคนคิดเมนูนี้
เราคิดเองมันก็มีหลายหลายชื่อ
ผมก็เลย ได้ variation ได้
เออแล้วสรุปแล้วมันชื่อว่าอะไรอ่ะ
หยิบแก้วไหม
ชีวิต Passion Fruit Milk
อ่า Passion Milk
Passion Milk
เออเอาปรบมือสิ
ฟิตมาในสองกำมือเรียบร้อย ผมขอโทษแทนคนที่จะไม่ได้จริงๆนะครับ
ขออภัยที่ orange
ผม
เอามือไหน
ผมขอเลือกมือ ซ้ายครับ
ทางนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
อันนี้ขวา
หรือขวาใช่ไหม
อ้าว
เนี่ยแม้แต่ฉัน
หรือ ซ้าย
เดี๋ยวนะอัน อ๋ออ๋อซ้ายพี่ใช่
ใส่พี่คืออันนี้โอเค
อันนี้ครับนะครับ
และ ผู้ที่ตอบถูกในเมนูของพี่คิมคือ หมายเลข หนึ่ง หก
อุ้ยอุ้ยใครครับใครครับอุ้ยอุ้ยดังมาก
ห้าครับหนึ่งหกห้าเดี๋ยวรับของรางวัลด้านข้างเลยนะจ๊ะมาเลยจ้ะหนึ่งหกห้าอยู่ไหน
โอ้ Lemon Cutie Crumble
อ่า มีคำว่า sunshine ไหม ไม่มี
อุ้ย
อยากแกล้งวิกเตอร์สิ
จอนครับ
เลขที่ออก
เลขที่ออกแอดแอด
เอาคุณคุณนะครับ
เหมือนจะด้วย
คุณไหม
เหมือนจะด้วย
เจ็ด เก้าครับ
โอ้
เจ็ดเก้าครับ
อยู่ไหนครับ
ไหนฮะ ทางไหนฮะ
อยู่ไหนจ๊ะ เจ็ดเก้า โอเคดีใจด้วย
นี่
ยินดีด้วยนะครับ
นะครับ รับของรางวัลด้านข้างเลยนะจ๊ะเจ็ดเก้าจ้า
นี่ครับ
ต่อจ้าของพี่โชกุนครับ
ครับ
มา มาจ้ะ
มันสดชื่น
ดูจากการถือของทีมงานมาน่าจะมีเยอะมากเลยนะ
ว้าว
ว่าไง
ครับ
เยอะอยู่
ได้อยู่ได้อยู่เอ้ยมันมีโดดๆมาอันหนึ่งนะอาจจะเป็นดวงที่เขาเลือกมา
อ่า
หรอ
จริงเหรอ เป็นดวงที่เขาเลือกมา
ไว้พี่เขาหยอก
I see I see.
โอเคระหว่างโชกุนจับนะครับของรางวัลที่ทุกคนจะได้รับไปนี้จะเป็นแก้วจากซีวิตแล้วก็มีลายด้วย
อุ้ยน่ารัก
อุ๊ยน่ารักมากเลยครับ
ลายหน้าของน้องๆทุกคนเลยนะครับสกรีนลงไปบนแก้วแบบนี้
ว้าว
น่ารักมากๆเลยนะจ๊ะดีใจด้วยนะครับล่วงหน้าโอเคครับ ได้ยังพี่โชกุน
ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ
พี่โชกุนประกาศเลย
หมายเลขที่ได้นะครับ
ครับ
ก็คือเลข แปด สิบ สองครับ
แปดสิบสองครับ
แปดสิบสองฮะ
อันไหนครับ
แปดสอง
อ๋อแปด
มาเลยแปดสองจ้าดีใจด้วยนะคะ
ทำไมอ่ะ
โอ้ my god ไม่น่าเชื่อเลยนะครับหมายเลขแปดสิบสองมงลง
อิสระเสรี เสรีเนาะ เกินนะนะ เสรี
เซรีเหรอ
อะไรอ่ะ ประกาศได้เลยพี่กันว้าวเลขสวยมากว้าว
ประกาศเลยครับพี่กันครับของพี่กันเนี่ยเมนูคือซีวิตมัท
เลขสวยมากครับ
ไอที่ได้แล้ว
ฉะมูส
ครับผม
มัทฉะมูสนั่นเองนะครับ
ครับ
เลขสวยมากครับพี่อ๋อง
ไหนครับ
เรียกได้ว่าเป็นเลขที่ผมชอบทำนิ้วบ่อยๆ
คุณดูเพื่อนคุณด้วยเขาทำอะไรอยู่
ตัวนะ
อันนี้เขาปรบมือเหรอฮะ
ใช่เดี๋ยวรอ
และผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลนะครับ ได้กับเลข หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งครับผม
เฮ้ย
หนึ่งหนึ่งหนึ่งครับ ด้านนี้จ้าโอเค
ได้แก้วแล้วป่ะ
เยี่ยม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 
รอ ต่อไปจ้าอองลีครับเชิญครับ
มาแล้วออง
พี่ออส
มีไหม
มา
จุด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 
มาจุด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 
เอาลีประกาศเลย
ประกาศไหมให้พี่อองลีประกาศเลยครับ
ประกาศเลย
เลขที่ออกนะครับ หนึ่ง สี่ เก้าครับ
หนึ่ง
อ้าวไม่
สี่เก้าครับ
หนึ่งสี่เก้ามาเลยหนึ่งทางนี้เธอทางนี้ทางนี้
นะครับ
และสุดท้าย นี่ประกาศแล้วเหรอครับ
อันนี้เมื่อกี้ผมแบบ
ไม่ต้องรู้
ไม่ เมื่อกี้ผมแบบมองเจอเงินแล้วบอกว่าผมได้ร้อยหนึ่งผมได้ร้อยผมได้ร้อย
ฉันนึกว่าแกเจอแบงค์ร้อยหนึ่งใบแต่ไม่ใช่
หนึ่งร้อยครับ
หมายเลขหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย อันไหนครับ ขอยินดีด้วยนะครับ
ได้ไหมครับ
อ๋อ ฮะ
ส่งให้ใคร
ผมไม่ใคร
นี่ไงของพี่เขาอยู่นี่
อ๋อ
อ๋อ